สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ภา Family นะคะ แต่วันนี้ <coughs> พี่ภาไม่ได้มา พบเพื่อนๆเพราะเรื่องส่วนตัวของพี่ภานะคะ วันนี้ไม่ได้ทำ คลิปหรือว่า มาพูดถึงตัวพี่ภาเองนะคะ ตอนนี้พี่ภามีเรื่อง ที่ พี่ภาทุกข์ใจมากๆเลยนะคะ พี่ภาเป็นห่วงมาก คือ น้องสาวคนหนึ่งนะคะ น้องสาวคนหนึ่งนะคะ อันนี้พี่ภาก็ไม่ได้ขออนุญาตน้องนะคะ ว่าพี่ภาจะมาพูดถึง แต่อันนี้ด้วยความ ด้วยความเป็นห่วงของพี่คนนี้นะคะ พี่ภาต้องมาพูด เพราะเมื่อเช้านี้นะคะ ตื่นมาพี่ภาก็ทำหน้าที่ของพี่ภาปกตินะคะ ดูดูกล้องที่พี่ภาเออแว่นที่พี่ภาต้องทำความสะอาดนะคะ มันเยอะเหลือเกิน ตาเดียวนะคะ แต่แต่แว่นเยอะเดินไปตรงไหนก็ต้องให้เจอนะคะ ถ้างั้นหายหมด <coughs> เพื่อนๆคะ พี่ภาขอกำลังใจนะขอกำลังใจทุกคนเลยนะ ขอให้มันไหลลุๆเลยนะ เอ่อน้องเผือกนะคะ น้องไม่สบายนะคะ น้องอยู่ต่างประเทศนะคะ <coughs> น้องมาดามเผือก พอพี่ภาเอ่ยชื่อนี้ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะคะ น้องน้องไม่สบายมากแล้วน้องต้องกักตัวอยู่ในห้องนะคะ อยู่คนเดียว ตอนนี้พี่ภามองดูแล้วนะคะ น้อง น้องสูญเสียพลังใจมากเลยนะคะ energy นางไม่มีเลยนะคะ เอ่อ น้องพูด เมื่อเช้าพี่ภาฟังแล้วพี่ภาบอกตรงพี่ภานั่งร้องไห้นะคะ <coughs> เอ่อ คือเข้าใจมากเลยนะคะ พอพอเวลาเราเจ็บป่วยนะแทนที่เราจะได้อยู่กับ กับญาติพี่น้องเราใช่ไหมคะ และเรามาอยู่กับ ตัวคนเดียวอยู่กับห้อง อยู่กับห้องอยู่กับความคิด เอ่อ ความคิดไม่รู้ว่าน้องจะคิดยังไงนะคะ ที่น้องพูดออกมาวันนี้นะคะ พี่ภาเป็นห่วงมากนะคะ น้องเผือกหนา เอ่อ พี่ภาหวังว่าน้องต้องดูพี่ภาแน่นอน เพราะน้องสัมผัสได้ว่าน้องรู้ว่าพี่ภาเป็นห่วงมาก ถ้าใครคนใดนะคะ สามารถติดต่อและบอกได้ว่าน้องนะคะ อยู่ที่ไหนยังไง เอ่อขอให้ <coughs> ขอให้นะคะ ขอให้น้อง คอนแทคพี่ภาหลังบ้านนะคะ เอ่อ พี่ภาจะส่งยาไปให้น้องนะคะส่งยาสมุนไพรนะคะฟ้าทลายโจร หรือหรือแม้แต่ขิง ขิงสดน้องก็ไม่มีนะคะน้องน้องเพราะว่าไม่มีคนไปซื้อให้เพราะว่า เอ่อยามคนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์นะคะเอ่อพูดภาษาอังกฤษไม่ได้น้องมีปัญหามาก เป็นขิงผงก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะจะต้องเป็นขิง เอ่อน้องน้องเผือกขาเป็นขิงผงได้นะคะ ขิงผงที่เป็นกระป๋องนะคะขอที่อยู่มาพี่ภาจะส่งไปให้เองนะคะ เพื่อนๆคะใครติดต่อน้องได้ขอนะคะขอให้ ช่วยกัน เป็นกำลังใจให้น้องเผือกนะคะแล้วก็ส่งช่วยกันส่งยาไปให้น้องหน่อยนะคะเป็นเป็นพวกขิงพวกอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ภาเป็นห่วงมากเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ <coughs> ที่พี่ภาจะขอนะคะขอต่อไปนี้ เวลาที่ เพราะว่าทุกวันน้องสัญญาว่าจะมาออกมาไลฟ์ให้พวกเรารู้ รู้ความเป็นไปรู้ถึงอาการของน้องทุกวันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคน ส่งกำลังใจไปให้น้องนะคะรีบไปเลยค่ะไปกดกระดิ่งเอาไว้พอน้องขึ้นมาปุ๊บ พี่ภาอยากจะให้ทุกคน ไปเป็นกำลังใจให้น้องมาดามเผือกนะคะเพราะตอนนี้น้องไม่สบายอยู่นะคะพี่ภาขอร้องนะคะเพราะว่า ไม่สบายอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันทรมานมาก นะคะจะพูดจะคุยกับใครก็ สุดแสนจะลำบากนะคะมันไม่ใช่ภาษาโคตรพ่อโคตรแม่เรานะคะ เอ่อพวกหานี่ก็ไม่ยอมเรียนภาษาไทยกันนะเราจะได้ติดต่อกันเราจะได้คุยกันง่ายๆนะคะมันก็จะเอาแต่ภาษาพวกมันนั่นแหละ พี่ภาอยากจะขอร้องเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยกันหลายๆช่องเนี่ย ช่วยกันเป็นกำลังไปเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยเพราะว่า ตอนนี้ <coughs> กำลังใจดีที่สุดนะคะ ไอ้ไอ้ความเจ็บป่วยนะน้องก็มีแหละแต่ มัน มันโอเคอยู่แต่ตอนนี้น้องต้องการกำลังใจนะคะน้องเสียกำลังใจมากเลยนะคะเพื่อนๆพูดไปแล้วก็ขอจิ้มสักจิ๊บหนึ่ง นะคะอาหารเช้าพี่ภานะคะ อืม นะคะ คนแก่ต้องกินผลไม้เยอะๆนะคะ พี่ภาขอกำลังใจนะคะนะคะคนละคนละ คนละกำลังใจนะคะ ไปหาไปเอ่อ ไปให้น้องเผือกหน่อยเวลาน้องเผือกไลฟ์ หรือ น้องทำอะไรหรือว่าไปย้อนให้ก็ได้น้องต้องนอนแล้วก็ดูดูอยู่แน่ๆนะคะส่วนตัวพี่ภานะคะ น้องเผือก เดี๋ยว พี่ภา พี่ภามีอะไรให้น้อง <coughs> ขอโทษนะคะขอโทษที่หนีหน้ากล้องไปหน่อยนึงจะไปเอาจะไปตามนี่ให้น้องเผือกนะคะ นี่ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องเผือกนะคะ อ่าเป็นกำลังใจให้น้องเผือก ให้หายเร็วๆหายวันหายคืนพี่สาวคนนี้เป็นห่วงมากนะคะแล้วก็ขอร้องยูทูบเบอร์ทุกคน ที่เราน้องสาวเรากำลัง จิตใจกำลังอ่อนแอ อยากให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้มาดามเผือกนะคะ น้องสาวคนเก่งของพี่ภานะคะสู้ๆ <coughs> มีกำลังใจและห้าม ห้ามพูดแบบนี้อีกนะคะแบบเมื่อเช้านี้อีกนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกสาวหนูอาจจะมาเห็นคุณแม่หนู ที่ที่ท่านมาดูแลหนูไม่ได้ ขนาดเป็นพี่ภาพี่ภานั่งร้องไห้แล้วเป็นคุณแม่หนูเป็นลูกสาวหนูจะคิดยังไง นะคะ เอ่อ <coughs> ขอให้น้องเข้มแข็งเพราะน้องเป็นเป็นผู้หญิงสตรองอยู่แล้วนะคะ ขอให้น้องเข้มแข็งนะคะแล้วก็ หายวันหายคืน เอ่อขึ้นมาคุยขึ้นมาเก่ง ขึ้นขึ้นมาเอ่อเหมือนกับที่เราเคยเห็นน้องนะคะโอ้โห ร่วงลงไปก็จับมับมาก็เป็นรอยเลยนะคะ ขอให้น้องลุกขึ้นมาลุกขึ้นสู้ ใจเราเท่านั้น ใจ เต็มร้อยหรือเปล่าจำได้ไหมจำได้ไหม ใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ภาน่ะชื่นชมนะคะชื่นชมเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะคะ น้องโอชาทุกคนอาจจะบอกเฮ้ย ใช่ไหมพี่ภาจะพูดให้ฟัง น้องโอชานี่อือหือ นะคะเป็นห่วงน้อง <coughs> เป็นห่วงน้องเอ่อ น้องเผือกมากแม่พาแม่พาช่วยทีช่วยทีคือน้องสัมผัสได้ว่าน้องน้องน้องมาดามเผือกนี่ดาวมากนะคะแล้วน้องเดชาเนี่ยก็จะเรียกหาแม่แม่พาตลอดเลยนะคะ เอ่อไม่ต้องห่วงนะเห็นไหมน้องเผือกทุกคน เป็นห่วงใครต่อใครพากันพูดบอกว่า น้องโอชาเป็นเด็กดื้อแต่พี่ภากลับมองไม่เห็นน้อง พี่ภากลับเห็น น้อง โอชาของพี่ภาเหมือนช้างน้อยที่น่ารักนะคะ มีดื้อบ้างมีซนบ้างบางทีก็เห็นไหมซนมากเอาหัวไปทิ่มอะไรเล่นแต่เห็นไหม นี่นี่คือเดชานะนี่คือนี่คือโอชานะที่ไปช่วยดันคนโน้นดันคนนี้นะคะจริงๆแล้วโอชาเป็นเด็กดีนะคะเมื่อเช้านี้ก็เรียกหาแม่ใหญ่เลยนะคะเรียกให้แม่วิ่งไปช่วยพี่เผือกนะคะพี่มาดามเผือกบอกแม่พาแม่พาช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะคะแล้วน้องก็รู้ด้วยว่า ว่าว่าว่าแม่พาเนี่ยสายตาไม่ดีนะคะแล้วเวลาใครบอกว่าแม่แม่มองเห็นหนูหรือเปล่าเวลาลูกๆทักนะคะอย่าน้อยใจบางครั้งมัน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  message มันไหลของไปช่องอื่นมันไหลเร็วมากนะคะเขาเขามีเป็นสามร้อยสี่ร้อย อ่าบางทีแม่ก็เห็นแต่แม่พิมพ์ไม่ทันนะคะ ก็ห้าม มีกฎมีกฎสำหรับแม่พาอยู่ห้ามน้อยใจแม่ห้ามงอแงห้ามงอนนะคะขอให้เข้าใจนะคะคนแก่ก็ไปตาม step คนแก่นะลูกนะไม่ต้องน้อยใจแม่เห็นทุกคนแม่รักทุกคนนะคะ แล้วตอนนี้แม่พาไม่สำคัญที่แม่พาแล้วตอนนี้พวกเราสำคัญขอกำลังใจนะคะขอกำลังใจไปให้มาดามเผือกนะคะให้น้องหายวันหายคืนพี่ภาต้องการจะเห็นรอยยิ้ม ของน้องมาดามเผือกนะคะขอให้ลูกแข็งแรงนะคะขอให้หนูลุกขึ้นมาสู้แล้วก็มาเป็น <coughs> กระบอกเสียง อีกหลายๆด้านไม่ว่าน้องจะทำอะไรเพราะน้องเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวอยู่แล้วอย่าให้ อย่าให้โรคภัยไข้เจ็บนิดๆหน่อยๆนี้อย่าไปอย่าไปให้ค่ามันลูกหนูต้องขึ้นมาแข็งหนูต้องแข็งแรงเพราะว่าเวลาเราไม่สบายพลังใจดีที่สุดนะมาดามเผือกนะคะพี่ภาขอร้องอย่าพูดอะไร ที่มีความรู้สึกดาวอย่างนี้นะคะคุณแม่ของหนูครอบครัวของหนูที่อยู่ต่างประเทศที่เข้ามาเยี่ยมหนูไม่ได้ท่านจะเสียใจทำเพื่อลูกของเรานะลูกนะแล้วก็ทำเพื่อพี่ภาและก็ เอฟ ซี ของน้องด้วยนะคะ ขอกำลังใจทุกคน นะคะขอกำลังใจนะคะทุกคนคนละหนึ่งดวง เอาไปให้น้อง มาดามเผือกนะคะ ให้น้องหายวันหายคืนแล้วถ้าใครติดต่อได้บอกพี่ภามาพี่ภาจะส่งฟ้าทลายโจรไปให้นะคะ แล้วว่าหรือว่าเป็นขิงเป็นอะไรใครรู้ว่าน้องอยู่ที่ไหนนะคะส่งไปให้น้องนะคะ เพราะน้องเนี่ยเป็นคนที่ น่ารักมากนะคะเพราะตัวเองไม่สบายก็ไม่ยอมลงไปข้างล่างเพราะว่ากลัว กลัวจะ ไปแพร่ไปแพร่อ่า อ่าไวรัสนี้ให้กับคนอื่นน้องไม่ยอมลงไปยอมรับน้ำใจมากแม้ว่าตัวเองนอนอยู่ข้างบนน่ะจะอด พี่ภาจะบอกให้รู้ด้วยนะคะ พี่ภาขอสาปแช่งไอ้โควิดเนี่ยให้มันกลับมาที่ไหนกลับไปที่นั่นนะคะไม่มีใครต้องการมันนะมึงมาจากอู่ฮั่นกลับไปที่อู่ฮั่นนะไม่ยอมนะคะไม่ยอมไม่เอาไม่รับเบื่อแล้วพี่ภาไม่ได้กลับบ้านก็เพราะไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้แหละ ขอทุกคนนะคะเป็นกำลังใจนะคะพี่ภาไหว้แล้วนะคะทุกคนพี่ภาไหว้นะคะไปเป็นกำลังใจให้มาดามเผือกพอเห็นน้องกระดิ่งเรียกติ้งขึ้นมาเนี่ยพากันเข้าไปเลยเอาให้ เอากำลังใจเอาหัวใจไปไหลให้น้องนะคะไปช่วยน้องกันนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ภาทำเพื่อน้องเผือกโดยเฉพาะนะคะรักน้องนะคะรักน้องสาวนะคะ <coughs> มีอยู่วันหนึ่งน้องบอกว่าหนูขอเป็นน้องสาวได้เลยค่ะเต็มใจนะคะ จะเป็นน้องก็ได้จะเป็นลูกก็ได้นะคะ เรา พี่ภาไม่เคยรังเกียจใครนะคะแล้วก็ ยินดีต้อนรับนะคะถือว่าเป็นการให้เกียรติพี่ภามากนะคะขอให้น้อง เอ่อเข้มแข็งที่พี่ภาขอห้ามพูดเรื่องเป็นเรื่องตายห้ามเด็ดขาด พูดถึงแต่ในสิ่งที่ดีแล้วหนูจะได้หายวันหายคืนเพราะไม่ใช่พี่ภาฟังคนเดียวนะลูกสาวหนูคุณแม่ของหนูฟังอยู่รู้ไหมลูกหนูไม่สามารถห้ามได้ว่าไม่ให้ใครฟัง นะคะขอให้น้องมีกำลังใจต่อสู้นะคะถ้าพี่ภาสู้สู้นี่วันนี้ตกหมอนมาคอเคล็ดเนี่ยถ้าหันอะไรช้าก็ขออภัยด้วย นะคะตอนนี้กำลังจะเป็นเอ คอมพิวเตอร์นะคะคือทุกคน ไปกดไลค์ไปเป็นกำลังใจให้ น้องมาดามเผือกเพราะตอนนี้น้องมาดามเผือกนะคะ กำลังต้องการกำลังใจน้องกำลังรู้สึก เพราะว่ามันมันอยู่คนเดียวนะทุกคนมันอยู่คนเดียว มันก็เลยทำให้คิดมากขอนะคะทุกคนพี่ภาขอกำลังใจไปให้มาดามเผือก ไปช่วยกัน เป็นกำลังใจให้น้องไปกดหัวใจรัวๆให้ไหลลุๆเลยให้น้องนะคะ คลิปนี้พี่ภาขอ อวยพร ทุกคนแล้วก็ อ่าแล้วก็คุณพ่อทั้งหลายด้วยนะคะเพราะวันนี้เป็นวันพ่อของอังกฤษนะคะขอให้คุณพ่อทุกคน นะคะจงมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คุณแม่ก็มีส่วนนะคะจะทำให้คุณพ่อมีความสุขวันนี้แม่ภาก็เป็นฝ่ายถือ กาแฟไปให้คุณพ่อแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ขนมขนมปังสองแผ่นพี่ภาทำหน้าที่แล้วนะคะ รักทุกคนนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ น้องมาดามเผือกรักนะน้องมาดามเผือก ให้น้องอ่าหายเร็วๆ แล้วได้มาคุยกับพี่ภานะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟัง เอ่อ แด่น้องมาดามเผือก นะคะสู้ๆสวัสดีค่ะ